กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของเนชั่นระวังภัยค่ะ สายยังคงเปิดรอคุณผู้ชมอยู่นะคะสำหรับคืนวันศุกร์ที่มีสองสาวเล่าเรื่องภัยแบบนี้ เดี๋ยวหมายเลขทีมงานขึ้นให้หน้าจอมาแล้วตอนนี้นะคะ 023383831 ถึง 3 โทรมาแชร์โทรมาบอกเล่ากันได้ เหมือนสายที่รออยู่ตอนนี้แล้ว บอกว่าเรื่องของการมาหลอกของเงินกับเด็กๆเนี่ยลูกศิษย์ตัวเองก็เจอมาเหมือนกันนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวพูดคุยกันกับคุณกิฟต์ค่ะ สวัสดีคุณกิฟต์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณกิฟเป็นติวเตอร์อยู่แถวๆใกล้กันกับที่น้องเจลเจอเมื่อสักครู่ไหมคะ
ใช่ใช่ ค่ะค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
และเจอในรูปแบบไหนอะคะ
คือเขาอยู่ข้างหน้าเลยอ่ะเป็น
ค่ะ
น่าจะ2 สัปดาห์แล้วค่ะที่เห็นเขาก็จะใส่แบบเหมือนหนุ่มออฟฟิศเลยอะค่ะเขาก็สี่ห้าคนเขาก็จะแบบคอยเดินตามเด็กอะไรเงี้ยดักเด็กเลยเด็กเดินมาคนเดียวสองคนสามคนอะไรเงี้ย
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
เขาเท่าที่ได้ยินเขาก็จะแบบว่า เนี่ยมีมันจะคุ้มมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่แต่ว่าไม่ได้เคยเข้าไปถามว่าคืออะไรอะไรยังไง
ค่ะ
ก็เด็กเด็กก็จะแบบว่าชะงักชะงักไปแป๊บหนึ่งแล้วก็ คิดนิดหน่อยเราด้วยความเกรงใจก็จะควักจ่ายไปก็จะเห็นแบบแบงค์ร้อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าเราก็จะบอกเด็กเราว่าถ้าเจออย่างเงี้ยก็หนีเลยนะหรือว่าก็บอกว่าไม่ว่างค่ะอะไรเงี้ย
อันนี้เป็นแถวไหนคะคุณกิฟต์
แถวพญาไทอะค่ะ
แถวพญาไทโอ้ติวเตอร์เยอะเลยแถวนั้น
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ตรงนั้นเลยอะค่ะใช่
สถาบันเรียนพิเศษ เพียบเลยนะคะแล้วแบบนี้เนี่ยเวลาที่เด็กๆเจอเขาเคยมาบอกเราไหมคะที่เราเป็นคุณครูสอนอยู่ว่าเนี่ยเมื่อกี้เพิ่งไปเจอมาเลยควักเงินจ่ายให้ไปด้วย
ใช่ ก็มีมาบอกอะค่ะแล้วก็แต่ว่าครั้งเนี้ยจะไม่มีใครโดนเลยที่ของกิฟอะค่ะ
ค่ะ อื
แต่ครั้งที่แล้วเนี่ยจะเป็นพวกทำบุญลงศพ
ม ค่ะ
ใช่เขาก็น่าจะเป็นปิดเทอมที่แล้วอะค่ะเดือนเมษามีนาเมษาเขาจะมานั่งตรงแบบใกล้ๆเซเว่นใกล้ๆแถวๆนั้นเลยอะ
อืม คือส่วนใหญ่ก็จะเอามาช่วงปิดเทอมเพราะเด็กเยอะ
แล้วเขาก็จะแบบว่า ใช่ยื่นให้เด็กเซ็นใช่ยื่นให้เด็กเซ็นแล้วเด็กก็จะแบบเอ้ยอะไรอะอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะพูดพูดพูดแบบ
อืม
เอ้ยถ้าน้องไม่ทำบุญแบบ น้องไม่แบบมีจิตใจศรัทธาเลยเหรออะไรเงี้ย
ค่ะ
เออบางคนก็แบบโดนเป็นร้อยโดนไป 50อะไรเงี้ย
อืม
และเรามี
ค่ะ
พอ
การ
รู้ตอนนั้นก็เตือนเตือนน้องแล้วก็แบบออกไปบอกเขาเลยบอกว่าพี่
ค่ะ
พี่อย่าทำอย่างนี้เลยอะไรเงี้ย แล้วก็ถ่ายรูปเขาแล้วเขาก็ไปเลย
อืม ค่ะ
แล้วก็สักพักสักประมาณ2 เดือนเขาก็มาใหม่
อืม
แล้วก็มีน้องบอกว่าเห็นเขาอยู่แถวอนุสาวรีย์ชัยด้วยแถวแบบป้ายรถเมล์อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
และอย่างนี้คุณกิฟต์ได้มีการแจ้งความไว้ไหมคะ
ก็คือมีแบบเพื่อนบ้านใกล้ๆอะค่ะเขาก็ไปคุยกับเขาเขาบอกว่าเขาเคยแจ้งตำรวจแล้วแล้วตำรวจก็แบบไม่มา
ค่ะ
เหมือนประมาณว่า เขาไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เลยตรงเพื่อนบ้านเขาบอกว่าเขาเคย
อืม
search ไอ้มูลนิธินี้อะไรเงี้ยแล้วเขาก็ search แล้วแบบเหมือนที่เนี่ยอยู่ต่างจังหวัดเขาก็เลยไปโทรไปหามูลนิธินี้เขาบอกว่า
ค่ะ
มูลนิธิเขาอ่ะไม่เคยส่งใครมาเรี่ยไร อะไรเงี้ยค่ะ
อืม ก็รู้เลยว่ามิจฉาชีพแน่นอน
ใช่ ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าแบบดูการแบบ
ค่ะ
ท่าทางอะไรเงี้ยคือไถ่ตังเด็กแน่ๆ
ค่ะ
อืม
บางคนก็20 50อะไรเงี้ย 100
เออ
และคุณกิฟต์ได้มีการเตือนลูกศิษย์ไหมคะว่าถ้าเจอคนในลักษณะว่ายังไงบ้างคะ
บอกค่ะ เตือนตลอดเพราะว่าตอนเนี้ยเขาอยู่ข้างหน้าเลยเขาจะเดินไปเดินมา
อืม
แต่ก็จะบอกว่า แบบอย่าไปสนใจนะอะไรเงี้ยไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องกลัวเดินมาเลยเขาไม่ทำอะไรหรอก
ค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่เด็กที่มาเรียนพิเศษเนี่ยถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้มาส่งมารถไฟฟ้าใช่ไหมคะพญาไท
ใช่ใช่ค่ะ
ก็ต้องพกสตางค์มาด้วยอยู่แล้ว
ใช่ใช่
มาซื้อข้าวซื้อของกินกันระหว่างพักเรียนแต่ว่าต้องมาถูกกลุ่มมิจฉาชีพไถเงินเด็กใช้คำนี้ถูกต้องเลย
ใช่ค่ะใช่
ใช่ค่ะ
อืม
ก็คือไม่รู้ว่ามิจฉาชีพหรืออะไรก็คือแต่ก่อนนะคะ ตรงข้างใกล้ๆกันนะคะเคยอยู่ชั้นบนมันจะมีชั้นโซนการศึกษา
ค่ะ
ก็มันจะเป็นโซนแบบเงียบๆก็จะมีแบบพวกเนี้ยขึ้นมาขาย
โอ้ขึ้นไปถึงข้าง
ของ
อืม
บนเลย
จะเข้ามาใช่แล้วก็แบบพอถามว่าพี่ได้รับอนุญาตทางออฟฟิศทางห้างหรือเปล่าเขาก็จะบอกว่า
อืม
เอ้ยเขาขอทำจดหมายมาแล้วพอขึ้นไปถามจริงคือไม่
ค่ะ
ได้ทำจดหมายมาอะไรเงี้ย
อื
เขาก็จะแบบบุกเข้ามาเลยพวกแบบเครื่องสำอางอะไรเงี้ยเขาก็จะบุกเข้ามาแบบ
ม
เนี่ยเอาแบบ ก็ให้ลองลองลองแล้วก็แบบเอาไม่มีตังค์เอาไปกดตังค์ดิอะไรเงี้ยเขาจะพูดอย่างเงี้ยใช่
โอ้
เหมือนบังคับให้ซื้อ
ก็จะมีแต่อันเนี้ยคือนานมาแล้วสักประมาณ3 ปีที่แล้วเลย
ค่ะแล้วปัจจุบันเรื่องของการดูแลรักษาความปลอดภัยนี่ดีขึ้นไหมคะมีคนยังขึ้นมาบนตึกอีกไหม
อันนั้น ไม่รู้แล้วค่ะเขาย้ายลงมาแล้ว
อ๋อย้ายลงมาอยู่ข้างล่างแทน
แต่ว่า ใช่แต่ว่าถ้าพอตรงเนี้ยค่ะไม่มีเลยคือเคยโทรแจ้งตำรวจก็แบบ
อืม
กว่าจะรับสายนี่นานมากเลยอะค่ะ
ค่ะ
ใช่
อืม
แล้วเขาก็ดูแบบไม่ค่อยสนใจว่ามันเป็นเรื่องเล็กอะไรเงี้ย
ค่ะ
ค่ะก็คือว่าเราแจ้งตำรวจแต่ว่าตำรวจไม่ดำเนินการให้แล้วเราได้มีการแจ้งไปทาง
ใช่อันนี้คือเพื่อนบ้าน
ค่ะ
เคยแจ้งเขาบอกว่า
ค่ะแล้ว
เขาไม่แบบเขาก็ไม่มาอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะและเราเคยแจ้งไปที่มูลนิธิบ้างไหมคะอย่างมูลนิธิใหญ่ๆอะค่ะอย่างร่วมกตัญญูหรือปอเต็กตึงหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ
อันนี้ อ๋ออันนี้ไม่ใช่ของร่วมกตัญญูมันจะเป็นของอีกที่หนึ่งเขาบอกว่า
อื ม
พอโทรพอ search แล้วก็คือแบบ เขาอยู่ต่างจังหวัดไกลอ่ะอยู่ทางภาคใต้อะไรเงี้ยค่ะเขาบอกเขาไม่เคยส่งคนมาแบบเรี่ยรายอะไรเงี้ย อยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ใช่
ทางทีมงาน
อันนี้คือเพื่อนบ้านเขาเคยโทรไป
ค่ะคุณกิฟต์ค่ะ
เขาเคยจัดการไปแล้วทีหนึ่งค่ะ
ทีมงานแนะนำมาแบบนี้ค่ะบอกว่าถ้าเจอกลุ่มที่อ้างตัวว่ามาบริจาคโลงศพหรือว่าเป็นมูลนิธิต่างๆเนี่ยจะแจ้งไปยังมูลนิธิใหญ่ๆของกรุงเทพก็ได้อย่างเช่นร่วมกตัญญูหรือว่าปอเต็กตึงเนี่ยแจ้งได้เลยเพราะว่าเขาจะมีการจัดชุดเฉพาะกิจมาจัดการดูแลโดยเฉพาะเพราะถือว่าเป็นเหมือนอาชีพเดียวกันนะเนาะเพียงแต่แค่อาจจะแบ่งสาขากันไปไม่ควรทำแบบนี้ค่ะยังไงถ้าเจอก็ลองแจ้งหรือว่าถ่ายรูปถ่ายคลิปมาฝากทีมงานเราหน่อยนะคะคุณกิฟต์
ค่ะ อ๋อเคยแบบบุกเองอะค่ะไปเลยบอกว่าพี่พี่อย่าทำอย่างนี้เลยอะไรเงี้ยแล้วเขาก็รีบถอดเสื้อแล้วเขาก็หายไปเลย
ค่ะ
โอ้โห
<laughs> หายไปสัก
อย่างนั้น
เยี่ยมเลย
ประมาณ 2-3 เดือนแล้วเขาก็มาใหม่ที่เดิม
ค่ะ
อย่างนั้นเราต้องถ่ายรูปแล้วล่ะค่ะ
แล้วอีกครั้งหนึ่งก็เลยแบบ
ค่ะถ้าเจออีกเดี๋ยวยังไงแจ้งทีมงานหน่อยเดี๋ยวขอไปแอบดูด้วยคนนะคะ
ใช่ก็ได้แต่เตือนเด็กเลย ค่ะ ได้ค่ะแต่ตอนเนี้ยจะเป็นขายคูปองอะค่ะมาดู
ค่ะ
ค่ะ
ได้เลยเขามาทุกวัน 2 อาทิตย์แล้ว
มาทุกวันเลยเหรอคะ
เป็นคูปองอะไรคะคุณกิฟต์
ใช่ใช่ ก็เห็นแบบคล้ายๆที่น้องเขาบอกนะคะพิซซ่าก็คือแบบ เหมือนคูปองแบบสี่เหลี่ยมอะไซส์ประมาณ A5 ค่ะครึ่ง A4 แล้วก็มีแบบฉีกๆได้แต่ก็ไม่รู้ว่ากี่บาทอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งแต่ก่อนนะมีมาแบบมาขายที่บนห้างตรงแถวอนุสาวรีย์เหมือนกันที่มันจะเป็นเล่มๆแล้วก็จะแบบถามว่า
ค่ะ
น้องจะช่วยหมาช่วยแมวช่วยเด็กช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็แบบพอเปิดมา
อ๋อ ดิฉันเห็นบ่อยค่ะ
อืม
มันก็จะมีแบบร้านพวกพิซซ่าพวก ขนมอะไรเงี้ยค่ะนอกนั้นก็จะเป็นแบบโรงแรมแถวเชียงใหม่อะไรเงี้ยเป็นส่วนลดซึ่งแบบถ้าเด็กซื้อไปก็จะเอาไปทำอะไรอะไรเงี้ย
ค่ะ ขอบคุณคุณกิฟต์มากนะคะ
อันนั้นก็คือแบบนานสัก 2-3 ปีแล้วก็มาโผล่เป็นอันเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณที่ช่วยกันเตือนเด็กๆด้วยนะคะคุณกิฟต์
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นรูปแบบที่อันนี้เจอกับตัวเองเลยนะเพราะว่าเป็นติวเตอร์อยู่ด้วยเด็กนักเรียนก็เคยเจอเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูอีกกรณีหนึ่งเหมือนกันนะคะซึ่งเป็นลูกของคุณวิภาวดีค่ะก็ถูกหลอกในลักษณะคล้ายกันค่ะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณวิภาวดีกันนะคะว่าเหตุการณ์นี้เป็นอย่างไรบ้างค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะลูกชายโดนกับตัวเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เขามาหลอกรูปแบบไหนคะ
อืม รายละเอียดนี่ไม่ทราบนะคะเพราะว่าลูกเขาไม่ได้เล่ารายละเอียดให้ฟังนะคะแต่ว่า
ค่ะ
คร่าวๆคือจากที่เมื่อกี้ฟัง คนที่โทรมาเล่าเมื่อกี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
รู้สึกว่าจะเหมือนกัน
เออ
ลักษณะน่าจะเหมือนกันนะคะมีการบอกว่าเออเนี่ยคูปองนี่ดีนะคุ้มนะ100เดียวเองแต่ว่าสามารถแบบได้ มูลค่าของที่จะ อะไรนะ มีแถมให้อะไรใช่ใช่ใช่
ที่จะเอาไปใช้ใช่ไหมคะ อ่า
จะได้เยอะนะได้มากกว่ามูลค่าเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ลูกชายด้วยความที่
สรุปแล้วลูกชายซื้อมาไหมคะ
ซื้อค่ะเพราะความเกรง้ใจแล้วก็ไม่กล้าคือคล้ายกับว่าถ้าเขาเหมือนกับว่ายัดใส่กระเป๋าอะไรประมาณเนี้ย
โอ อืมค่ะ
อืม
คือยัดเยียดเลยอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็แบบจะไม่เอาก็แบบเหมือนกับหักหน้าเขาอะไรอย่างเงี้ยด้วยความรู้สึกแบบว่าเขาไม่กล้าที่จะหักหน้าไงคะ
อืม ยังเป็นเด็กด้วย
ก็เลยเสียเงินไปใช่
ค่ะ
ค่ะ
แล้วที่สำคัญคือโดนในมหาลัย
โอ้
ที่ไหนอะคะย่านไหนอะคะ
ที่เกษตรค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
เขาคงเห็นเป็นเฟชชี่มั้งคะ
อืมรับน้องใหม่เลย
ใช่
ค่ะคุณแม่มีโอกาสได้เห็นคูปองที่น้องซื้อมาไหมคะ
อ๋อเห็นค่ะได้ดูเหมือนกันมันจะเป็นลักษณะของให้ไปใช้ที่นารายณ์พิซเรีย
อืม ค่ะ
อืม
ค่ะแล้วก็คูปองเนี้ยมันจะ ให้ไปใช้ทานที่ร้านได้อย่างเดียว
ค่ะ
แล้วจะต้องสั่งพิซซ่าเขาถาดใหญ่ประมาณว่าถาดใหญ่มั้ง500กว่าบาทอ่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วมันจะมี เป็นส่วนมีตัวแถมให้ เป็นถาดเล็กกว่าหรือว่าถาดเท่ากันนี่ไม่แน่ใจนะคะ
ค่ะ
แต่ที่แน่ๆก็คือเราจะต้องทานของในร้านแล้วล่ะ500กว่าบาท
อืมถึงจะได้ของลดราคาหรือว่าของแถมนี้แต่ว่าทีนี้ได้เคยโทรไปตรวจสอบกับทางร้านนั้นไหมคะว่าโปรโมชันนี้มันมีอยู่จริงไหมและไอ้บัตรนี้ใช้ได้จริงหรือเปล่า
ใช่ อ๋อไม่เคยอะค่ะเพราะว่าคุณพ่อเขาเป็นคนเอาคูปองไป พอเห็นว่าลูกแบบเห็นแล้วก็แบบ มันเห็นแล้วเขาเจ็บใจอะว่าเนี่ยดูซิมายัดเยียดให้เขาอะไรอย่างเงี้ยพ่อก็เลยตัดปัญหาว่าโอเค
ค่ะ อืม
พ่อเอาไปเองละกันเผื่อจะได้ใช้แต่จริงๆก็คือไม่ได้ใช้
อืม
ค่ะ
ค่ะ
อืม
แต่จริงๆแล้วไอ้ลักษณะเนี้ยเจอบ่อยนะคะ
อืม
เพราะว่าตัวแม่เองก็เจอเหมือนกัน
ค่ะคุณแม่เจอรูปแบบไหนคะ
ค่ะ
ก็มีตั้งแต่ เป็นคูปองใช้กับพวกตามสวนอาหารภัตตาคารอะไรอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกัน
อื ม
อืม
แต่อันนี้ก็
ค่ะ
หลายครั้งนะคะ
ค่ะ
นานแล้ว
คือแบบนั่งๆอยู่แล้วเขาเดินมาขายเลยอย่างนั้นเหรอคะอืม
ด้วยความที่รู้สึกว่า ใช่ มาถึงบ้านเลยอ่ะ
โอ้
เดินมาถึงบ้านเลยอย่างเงี้ยเผอิญว่าเมื่อก่อนร้านเป็นร้านอาหารนี่ค่ะก็เดินเข้ามาถามเลยว่าสนใจไหมคูปองเนี่ยคุ้มนะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
จะเป็นลักษณะเดียวกันเลยการขายของเขาแล้วถามเขาไงว่าเอ๊ะแล้วอันนี้ของที่ร้านเหรออะไรเงี้ยเท่าที่เคยถามเขาก็บอกว่ามันจะเป็นของบริษัท
ค่ะ
เป็นบริษัทคล้ายกับว่าเป็น เดี๋ยวนะบริษัทที่เขาจัดโปรโมชั่นให้แล้วก็ทำคูปองให้ทำการตลาดให้
อืม
ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ถ้าเราซื้อมาเนี่ยจะคุ้มได้ส่วนลดได้ของแถม
อืม ใช่ใช่
ต้องใช้ในเวลาเท่านี้คะถ้ารวบรวม
ใช่
มูลค่าราคาที่เราจ่ายไปกับราคาที่เราจะได้รับเนี่ย
คุ้มกว่ากันเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะเอาจุดตรงนี้มาหลอกเราใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
แต่คุณแม่ไม่เคยซื้อเนาะ
อ๋อคูปองนี่ไม่เคยซื้อค่ะแล้วหลังๆนี้มันจะมีประเภทที่ว่ามาเหมือนกับว่าขายพวกสินค้า
อ๋อ ค่ะ
เป็นพวกของใช้อะไรต่ออะไรพวกนี้มีเหมือนกันเขาจะมาพูดในลักษณะว่าเนี่ยมีของมาเสนอมีของมาแจกมาอะไรประมาณเนี้ยจะเริ่มด้วยว่ามีของมาแจกไอ้เราก็เอ๊ะของมาแจกอะไรเหรอเขาบอกพี่ฟังหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็ฟังพอฟังเสร็จปุ๊บเขาบอกว่าอันเนี้ยซื้อในราคาเท่านี้เท่านี้แล้วก็จะแจกนี่บอกว่าอ้าวไหนเมื่อกี้บอกว่าแจกไง
อืม ค่ะ
อย่างนี้มันเอามาขายไม่ใช่แจก
<laughs> ต้องซื้อก่อน อืมโอ้คุณ
ค่ะ
ก็เลยตอบว่าเขาไปอย่างนี้
แม่นี่รู้ทัน เก่งมากเลยค่ะ
ใช่แล้วเขาก็เลยบอกว่าเออ ใช่ใช่เขาเอามาขายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันจะคุ้มนะเพราะว่าของแถมเนี่ยราคามันสูงอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็เป็นรูปแบบที่คุณแม่เอามาแชร์ทั้งเรื่องของตัวเองด้วย เรื่องของลูกชายด้วยนะคะ
ค่ะ
เยอะมากค่ะพวกนี้
ตอนนี้ก็ได้รู้แล้วถ้าใครเอาคูปองแบบสินค้าลดราคามาขาย สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าอาจจะถูกหลอกก็ได้
ใช่ใช่
นะคะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ะสวัสดี
ค่ะ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ รูปแบบนี้ดิฉันเจอบ่อยมาก
ค่ะ อืม
เคยเจอแม้กระทั่งว่านั่งรับประทานอาหารในศูนย์การค้าคนเดียว
ค่ะ
เข้ามานั่งคุยด้วยเลย
อ
ถึงเนื้อืถึงตัวคุณพี่คะ
ม
จับไม้จับมือจับแขน แล้วก็เอาของเป็นคูปองนี่แหละค่ะขึ้นมา เราก็ด้วยความที่เป็นคนชอบพูดชอบคุยเนาะ
ค่ะ
ชวนคุยเลย ได้นี่ยังไงเหรอ ถามซักจนเขาคงจะเริ่มรู้สึกว่าเราเนี่ยรู้ทัน
อ
ก็เลยขอตัวไปดีกว่า
ืม โอ้โฮบางทีถ้าเราไม่รู้ทันเขาก็เราอาจจะตกเป็นเหยื่อได้นะคะอืม
ใช่ค่ะ เพราะว่าคูปองต่างๆเหล่านี้บางทีในช่วงเวลานั้นเนี่ยมันเช็คไม่ทัน
ค่ะ
ว่าเอ๊ะมันมีอยู่จริงไหมลดราคาจริงหรือเปล่า
อืม
เพราะว่าถ้าเสียเงินซื้อไปแล้วนะคะคุณผู้ชมคูปองใช้ไม่ได้ เท่ากับว่าเราเสียเงินซื้อแค่กระดาษธรรมดามานี่เอง
สูญเปล่า สูญเปล่าเดี๋ยวนี้ก็มิจฉาชีพสรรหาภัยในรูปแบบต่างๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเราไม่ทันคนก็อาจจะตกเป็นเหยื่อได้ค่ะ ค่ะเดี๋ยวยังไงเราไปดูอีกหนึ่งอุบัติเหตุกันนะคะซึ่งเป็นอุบัติเหตุรถบัสเบรกแตกนะคะก่อนที่จะพุ่งชนรถคันอื่นๆอีก8คันรวดในจังหวัดระนองกันค่ะ
คันไหนชนอ่ะ
ค่ะ
รถบัสนู่นเลยเหรอ
เป็นเหตุเกิดนะคะที่ระยองนะคะก็คือเป็นอุบัติเหตุรถชนกันหลายคันทำให้การจราจรติดขัดผู้ใช้รถใช้ถนนไม่สามารถผ่านไปได้ซึ่งตรงนี้นะคะก็เกิดตรงบริเวณ3แยกสัญญาณไฟจราจรศูนย์การค้าบ้านฉางถนนสุขุมวิทขาเข้าเมืองระยองเทศบาลเมืองฉางนะคะทำให้รถติดยาว3กิโลเมตรซึ่งรถบัสคันที่เกิดเหตุที่ชนนี้นะคะเป็นรถบัสสายนครราชสีมาระยอง นะคะ สภาพด้านหน้าพังยับ แล้วก็มีกระจกเนี่ยแตกเกลื่อน แล้วก็ใกล้ๆกันบริเวณนั้นนะคะ พบรถยนต์กระบะอีกจำนวน 8 คัน ถูกรถบัสเนี่ยชนกระเด็นเต็มบนถนนเกลื่อนไปเลยนะคะ ซึ่งตรงเหตุการณ์นี้นะคะ มีผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย 1 คนนะคะ ก็ถือว่าโชคดีเลยทีเดียวค่ะ แล้วมีการสอบสวนนายสุรชาติศรีภักดี ซึ่งเป็นคนขับรถบัสโดยสารนะคะ ก็บอกว่าได้ขับรถโดยสารสายโคราชระยองนะคะ จากนครราชสีมาตั้งแต่ช่วงเช้ามาถึงที่เกิดเหตุเป็นสามแยกไฟแดงปรากฏว่าระบบเบรกนะคะ ขัดข้องเบรกจึงแตกทำให้รถบัสเนี่ยที่ตัวเองขับมาพุ่งชนท้ายรถยนต์กระบะที่จอดอยู่ข้างหน้าอย่างแรง จนรถกระบะกระเด็นไปชนท้ายรถยนต์อีกรวมทั้งหมด 8 คันค่ะซึ่งก่อนหน้านี้ตรงบริเวณสามแยกจุดนี้นะคะ เมื่อกลางเดือนกันยายนที่ผ่านมาก็เกิดอุบัติเหตุ มีรถกระบะนะคะ ชนประสานงากับรถเก๋งเหมือนกันทำให้มีผู้เสียชีวิต 1 รายด้วยนะคะ แล้วก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 22 ตุลาคมที่ผ่านมา ก็เกิดอุบัติเหตุใกล้กับจุดเกิดเหตุตรงบริเวณนี้เหมือนกันนะคะ เป็นอุบัติเหตุรถบรรทุก 10 ล้อ เบรกแตกพุ่งชนรถกระบะ รถเก๋ง แล้วก็รถตู้ แล้วก็รถจักรยานยนต์ รวมทั้งหมด 12 คัน มีผู้เสียชีวิต 1 คนค่ะ แล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกหลายคนเลยทีเดียวค่ะ ค่ะ
พูดถึงเรื่องอุบัติเหตุบนท้องถนนแล้วนะคะ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูรายงานพิเศษ เรื่องของรถแล้วก็เสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุเหมือนกันดีกว่า กับภาพที่มีการส่งเข้ามาให้ทีมข่าวระวังภัยของเรา ตู้คอนเทนเนอร์จะหล่นแหลไม่หล่นแหลที่เรานำเสนอกันไป
เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ใช่ค่ะ แล้วก็เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากคอนเทนเนอร์นั้นหลุดออกมาจากตัวรถนะคะ ทางทีมข่าวระวังภัยของเราได้ลงพื้นที่ไปสอบถามทั้งคนขับรถเอง และก็เจ้าหน้าที่รวมไปถึงบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการจะแก้ปัญหานี้ด้วย เดี๋ยวไปติดตามรายงานพิเศษเรื่องนี้กับคุณปริญญาเอี่ยมตาลค่ะ
บริเวณนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการขนส่งสินค้าตู้คอนเทนเนอร์ไปสู่จุดหมายในที่ต่างๆ แต่ละวันจะพบเห็นรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์วิ่งบนท้องถนนกว่า 100,000 คัน ส่วนใหญ่ไม่ได้ล็อกสลักตู้ยึดติดกับตัวรถด้านล่างทำให้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงบ่อยครั้งหลายชีวิตต้องสูญเสียเพราะความประมาทของคนกลุ่มนี้ อุบัติเหตุตู้คอนเทนเนอร์หล่นทับรถบนท้องถนนพลิกคว่ำกีดขวางการจราจรเกิดขึ้น 7 ครั้งในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลช่วง 9 เดือนของปีนี้มีผู้เสียชีวิตแล้ว 3 คนท่ามกลางความเสี่ยงอันตรายของผู้สัญจรไปมาไม่มีโอกาสรู้ล่วงหน้าว่าภัยร้ายนี้จะเกิดขึ้นกับตัวเองเมื่อไหร่
กลัวครับกลัวเพราะเทรลเลอร์มันขับไว แล้วมันขับหน้าหวาดเสียวอ่ะรถสายบรรทุกโตไม่มีเบาเลยอ่ะ
ก็กลัวเหมือนกันครับ ก็พยายามหลีกเลี่ยงไม่เข้าใกล้ เพราะว่ากลัวบางทีมัน กลัวรถเวลาเข้าโค้งอะไรเนี่ยก็จะหนีห่าง กลัวมันเสียหลักกลัวสลักหลุดอะไรเนี่ย
แม้ว่าตำรวจจราจรจะคุมเข้มบังคับใช้กฎหมายเด็ดขาดกับผู้ขับขี่รถพ่วงในเรื่องของความปลอดภัยก็ตาม แต่ผู้ขับขี่และเจ้าของรถยังเพิกเฉยปล่อยให้อุปกรณ์ล็อกสลักตู้ยึดติดกับตัวรถชำรุดเสียหาย
เราจะตรวจดูว่ารถแต่ละคันเนี่ยมีการ ล็อกสลักนิรภัยของรถหรือไม่ หากเราตรวจเจอว่าไม่มีการล็อกไว้หรือล็อกไม่ครบเนี่ยเราก็จะออกไปสั่ง เพื่อให้เจ้าของรถหรือว่าเจ้าผู้ขับขี่รถมารายงานตัวกับเราในข้อหาขับรถที่มีสภาพไม่มั่นคงแข็งแรงมาใช้ในทาง
ถึงเวลาแล้วที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องร่วมกันแก้ไขปัญหาแบบบูรณาการ อุดช่องโหว่ต้นตอความรุนแรงของมหันตภัยตู้คอนเทนเนอร์หล่นไม่ให้มีเหตุซ้ำซ้อนเกิดขึ้นอีก
สิ่งที่สังคมอาจจะต้องกลับมาทบทวนว่ามันไม่ใช่เพียงแค่ปรากฏการณ์ของเหตุบังเอิญหรือความประมาทอย่างฝ่ายเดียวนะครับ เพราะว่าถ้าเจาะลึกลงไปที่สาเหตุแล้วมันพบเลยว่ามันเป็นความบกพร่องของระบบทุกครั้งของการเกิดเหตุ นะครับ เราต้องเรียกร้องให้มีการหาสาเหตุ และเรียกร้องให้เกิดความรับผิดชอบนะฮะอย่างน้อยๆใน3ระดับ
ผู้จัดการโครงการศูนย์วิชาการเพื่อความปลอดภัยแนะทางออกของปัญหาระยะยาวในส่วนของบริษัทประกันภัยจะต้องมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนความปลอดภัยโดยไม่จ่ายเงินประกันให้รถหัวลากและส่วนตัวพ่วงรถที่พิสูจน์ทราบว่าขณะเกิดเหตุไม่มีการล็อกตู้คอนเทนเนอร์ยึดติดกับตัวรถ ธานิสุตโตถ่ายภาพปติญญาเอี่ยมตาลเนชั่นทีวีรายงาน
ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะ โดยเฉพาะคนที่เป็นผู้ประกอบการหรือว่าคนขับรถ ก่อนที่จะออกรถสำรวจหน่อย ว่ามันอยู่ในสภาพที่ล็อกแล้วหรือยังนะคะ จะได้ไม่เป็นภาระของคนใช้รถใช้ถนนร่วมกันค่ะ พาคุณผู้ชมมาติดตามอีกภัยหนึ่งนะคะ ภัยนี้ค่อนข้างจะอันตราย เพราะว่าดวงตานั้นถือว่าเป็นหน้าต่างของหัวใจด้วย แล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราได้มองเห็นโลกใบนี้ด้วย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องป.5 คนหนึ่งที่ไปเก็บคอนแทคเลนส์เก่ามาใส่ อาการยังน่าเป็นห่วงตอนนี้อยู่ค่ะ สำหรับน้องแตมนะคะ หรือว่าเด็กชายกฤษดาบุญรอดดิตอายุ 10 ปี นักเรียนชั้นป.5 โรงเรียนสงเคราะห์ประชาสรรค์ค่ะ อยู่ที่ตำบลทานเกษมอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี น้องบอกว่าในขณะที่ไปขี่จักรยานเล่นกันกับเพื่อนๆ แล้วก็ไปหาเก็บของเก่าตามถังขยะด้วย ก็ขับขี่กันไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ไปพบว่าในถังขยะที่ตัวเองกับเพื่อนๆไปค้นหาเนี่ยมีตลับพลาสติกตัวเองก็เลยเอากลับมาบ้านค่ะ ตลับพลาสติกที่ว่านั้นก็คือตลับใส่คอนแทคเลนส์นะคะ พอกลับมาถึงปุ๊บน้องก็เอาคอนแทคมาใส่ และปรากฏว่าใส่นอนด้วย
ค่ะ
เหตุการณ์มันน่ากลัวตรงนี้นี่แหละเนื่องจากว่าคอนแทคเลนส์นั้นห้ามใส่นอนนะคะคุณผู้ชม
ใช่
แล้วก็พอทิ้งแล้วหมดอายุแล้วมีเชื้อโรคเข้าไปแล้ว ยิ่งอันตรายต่อดวงตามากเลย พอตื่นเช้ามาค่ะ อาการไม่ค่อยจะสู้ดีนัก ลืมตาไม่ได้แล้วก็บอกว่าแสบตามาก จึงได้มีการนำตัวน้องส่งโรงพยาบาลนะคะ แพทย์ต้องช่วยเอาคอนแทคเลนส์ออกจากดวงตาทั้งสองข้าง แต่ก็ยังคงมีอาการอักเสบแล้วก็บวมแดงอยู่เลย จึงส่งตัวเข้าไปรักษาที่ยังโรงพยาบาลศูนย์จังหวัดสระบุรี ตอนนี้รับเอาไว้รักษาตัวแล้ว แต่ว่าอาการน้องยังน่าเป็นห่วงอยู่ค่ะ ทางแพทย์บอกนะคะว่าดวงตาทั้งสองข้างตอนนี้ยังคงมองไม่เห็นเลย ทาง คุณพยาบาลที่กำลังตรวจดูอยู่นี้เนี่ย อันนี้มาดูให้ถึงที่บ้าน
ใช่ค่ะ
เพราะว่าให้น้องกลับมาพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านนะคะ คาดว่าดวงตาน่าจะติดเชื้อ และเสี่ยงที่จะมีโอกาสตาบอดมากกว่าครึ่งหนึ่งค่ะ เพราะว่าคอนแทคเลนส์นี้อย่างที่บอกว่าอยู่ในถังขยะไม่สะอาดแล้วค่ะคุณผู้ชม ก็เลยมีการส่งพยาบาลวิชาชีพเข้ามาดูแลน้องแตมที่บ้านพักอย่างใกล้ชิดนะคะ เรื่องของคอนแทคเลนส์ไม่ใช่แค่เพียงเด็กๆเท่านั้นนะคะ วิธีการที่จะทิ้งต่อไปนี้ เตือนคุณผู้ชมที่ใส่คอนแทคด้วยเลยก็แล้วกัน ดิฉันเองบางครั้งก็ใส่ แล้วก็เวลาทิ้งเนี่ยทิ้งทั้งตลับ
ค่ะ
คือมีคอนแทคเลนส์ที่ใช้แล้วหมดอายุแล้ว
อืม
ทิ้งเอาไว้ในตลับทั้งที่มาพร้อมกันทั้งคู่เลย
ใช่ค่ะ
ทิ้งถังขยะไปเลย
อืม
แบบนี้อาจจะเสี่ยงต่อการที่อาจจะมีเด็กมาเก็บไปเล่น หรือว่ามีคนมาเก็บไปใช้ต่อโดยรู้เท่าไม่ถึงการนะคะ ทางที่ดีแยกออกมาเลยค่ะคุณผู้ชม ตัวคอนแทคเลนส์ถ้าไม่ใช้แล้วเยื่อบางๆที่ใส่ตา ฉีกทำลายทิ้ง หรือว่าห่อกระดาษทิชชู่หรือทิ้งเปล่าๆไปในถังขยะเลยก็ได้พอมันไม่ได้รับน้ำหล่อเลี้ยงเนี่ยมันก็จะแห้งไปเองใช้ไม่ได้ ก็จะเป็นการลดความเสี่ยงที่จะมีคนเก็บออกไปใช้ต่อด้วยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาติดตามอีกสกู๊ปตัวหนึ่งนะคะเป็นสกู๊ปเกี่ยวกับเรื่องเพลารถบัสนะคะหลุดบนทางด่วนซึ่งทำให้รถที่วิ่งตามหลังมาได้รับผลกระทบอย่างแรงนะคะซึ่งเดี๋ยวเราไปติดตามรายงานนี้จากรองออสกันค่ะ
อุบัติเหตุเกิดขึ้นมานับต่อนับครับ ล่าสุดบนทางพิเศษบุรพาวิถี สายบางนาตราดชลบุรี เพลารถบัสหลุดออกมากลางถนนทำให้รถที่ขับตามมาชนและเนรนาทเลยครับผม เดี๋ยวเรื่องนี้รองออสตรวจสอบรายละเอียดครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนทางด่วนพิเศษบูรพาวิถีบางนาตราดชลบุรี บริเวณหลักกิโลเมตรที่ 87 ถึง 88 ฉะเชิงเทราขาเข้า เกิดอุบัติเหตุรถบัสเพลาหลุดออกจากตัวรถ ทำให้รถที่วิ่งตามมาหลายคันชนเพลาที่หลุดออกจากตัวรถ เคราะห์ดีที่ไม่มีใครเสียชีวิต
ขึ้นทางด่วนบูรพาวิถี
ครับ
นะคะ ก็มาถึงเห็นเพลารถบัสเนี่ยตกอยู่เห็นแล้วว่าเป็นเหล็กแท่งใหญ่ๆ แต่ทีนี้ทั้งนั้นทั้งนี้เนี่ยถ้าเราเบรกปัญหาก็คือว่ามันตกทางด่วน
ครับ
ซึ่งไม่สามารถที่จะเบรกได้เลย นอกจากว่าจะต้องเลี้ยงรถ
ครับ
เหยียบเพลาแล้วก็เลี้ยงรถเข้าข้างๆได้ซ้ายขวาเนี่ยมองเห็นกระจกหลังแล้วว่า
ตกทางด่วน ครับ
มันมีรถมารถบนทางด่วนวิ่งเร็วอยู่แล้ว
ครับ
เบรกก็ไม่ได้ ถ้าเบรกก็คือพลิกคว่ำ
อุบัติเหตุครั้งนี้เจ้าหน้าที่ศูนย์ควบคุมสั่งการและจัดการการจราจรพิเศษบูรพาวิถีฝากเตือนภัยไปถึงผู้ใช้รถใช้ถนน ให้ขับรถด้วยความเร็วที่กฎหมายกำหนดเพื่อความปลอดภัย
อยากจะขอความรบกวนผู้ใช้รถใช้ถนนหน่อยนะว่า บนทางด่วนบูรพาวิถีเนี่ยโปรดกรุณา ขับรถ ช่วงนี้ก็อย่าไวมากนะครับเพราะอุบัติเหตุมันเกิดบ่อยแล้วช่วงเป็นช่วงหน้าฝนด้วย นะอุบัติเหตุเกิดบ่อยเนื่องจาก ความเร็วเนี่ยส่วนมากมันก็จะมีแต่บาดเจ็บสาหัส หรือไม่ก็เสียชีวิตเพราะว่า ข้างบนกับข้างล่างมันไม่เหมือนกันนะฮะข้างบนมันมีกระแสลมแรงด้วย นะก็ขอความ ผู้ใช้รถใช้ถนนด้วยว่าโปรดกรุณาขับรถตามที่กฎหมายกำหนดด้วยนะครับ
ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายที่รถยนต์หลายคันไปชนเพลารถบัสที่หลุดออกมากลางทางด่วนบริษัทประกันภัยของรถต้นเหตุยอมชดใช้ค่าเสียหายให้ทั้งหมดครับก็เป็นข้อเตือนภัยของเจ้าหน้าที่ทางด่วนพิเศษบุรพาวิถีบางนาตราดชลบุรีได้ฝากถึงผู้ใช้รถใช้ถนนให้ลดความเร็วในการขับรถและขับรถตามกฎหมายที่กำหนดนะครับสิ่งสำคัญก็คือเวลาขับรถควรที่จะตรวจสอบสภาพรถให้ดีก่อนออกเดินทาง รองออสก็หวังว่าอุบัติเหตุจะลดน้อยลงวันนี้เวลาหมดเวลาขอบคุณคุณเอกอาทิตย์บัวศรีถ่ายภาพรองออสสารคามต้องลาไปก่อนจังพอกันไหมสำบายดีครับ ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณรองออสด้วยค่ะ
ค่ะ ช่วงนี้นะคะก็ถือว่าฝนตกค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่าเกือบทุกวันเลยนะคะ ก็ทำให้เกิดเหตุงูค่ะ งูออกมาจากป่านะคะเลื้อยเข้ามาที่บ้านคนนะคะ อย่างเคสนี้นะคะที่จังหวัดอุดรธานี มีงูเข้ามาในบ้านและงูเลื้อยผ่านไปหลบอยู่ใต้ต้นไม้ ข้างกำแพงบ้านเจ้าหน้าที่มูลนิธินะคะ ก็มาช่วยกันจับงูนะคะอย่างภาพที่เห็นนะคะ ซึ่งใช้เวลาประมาณ 10 นาที โดยเจ้าของบ้านเองก็บอกว่าเมื่อกลางดึกที่ผ่านมามีงูเข้าบ้านมาแล้วครั้งหนึ่ง แต่ว่าไม่ทราบว่าเป็นงูชนิดไหนนะคะ ซึ่งขนาดไม่ใหญ่มากนะคะ แต่ความยาวประมาณ 50 เซนติเมตร ขดอยู่ตรงบริเวณอ่างน้ำในห้องน้ำนะคะ ด้วยความตกใจเกรงว่าจะเป็นงูมีพิษก็จึงใช้ไม้ตีจนตายก่อนนำซากไปทิ้งค่ะ
อีกรายหนึ่งค่ะในวันเดียวกันเลยนะคะคุณผู้ชมทางมูลนิธิส่งเสริมธรรมชาติแห่งอุดรธานีก็รับแจ้งว่างูเข้าบ้านเหมือนกันแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยไปพบงูพิษเลยค่ะเป็นงูเห่าอยู่ในกองอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่วางเอาไว้กับพื้นนะคะทางเจ้าของบ้านก็บอกว่ากำลังนั่งทำงานอยู่ได้ยินเสียงเหมือนมีสัตว์เลื้อยคลานแถมยังขู่ฟ่อฟ่ออีกด้วยคล้ายกันกับงูเห่าก็เลยเดินไปดูตรงบริเวณที่ได้ยินเสียงปรากฏว่าตกใจเลยนะคะเพราะว่าเห็นงูเห่านั้นกำลังชูคอแผ่แม่เบี้ยอยู่เลยก็เลยรีบออกมาจากบ้านปิดประตูขังงูเอาไว้เพื่อไม่ให้งูนั้นเลื้อยไปที่อื่นพร้อมกับแจ้งมูลนิธิให้เข้ามาช่วยเหลือยังโชคดีนะคะที่อาจจะไม่ได้ไปเดินเหยียบหรือว่าไม่ได้ไปกำลังขุดคุ้ยหาของอะไรแถวนั้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
และยิ่งถ้าเป็นเด็กๆนะ
อือหือ
อันตรายน่าดูเลยนะคะยังไงถ้าเจองูแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาช่วยเหลือน่าจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดค่ะ
ค่ะ
ค่ะหมดเวลาลงแล้วนะคะสำหรับค่ำคืนนี้เนชั่นระวังภัยของเราถ้าคุณผู้ชมยังมีภัยมีเรื่องอยากจะเล่าเดี๋ยวเราไปตามกันต่อใน Facebook เครือข่ายระวังภัยค่ะ
ค่ะก็สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะก็ขอลาท่านผู้ชมณตอนนี้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ